พื้นฐานคันนี้เริ่มต้นจาก GC3 ใส่ body part เป็นทรง WRC
สตาร์ทได้เลยนะ
ครับผม เป็นไง2.3 ล้านมารับขับกลับบ้านได้เลย
2.3 ล้าน ถามเซียนก่อนซิ่งครับวันนี้ผมยังอยู่ที่อู่ทวีย่านพระราม2นะฮะหลังจากคุยกับเจ้าของคุณทวีแล้ววันนี้เนี่ยมาเจอรถอีกคันหนึ่งฮะเห็นบอกว่าเป็นของลูกชายนะครับลูกชายที่เป็นทายาทรุ่น2ครับแล้วก็ทำอิมเพรสซ่าคันนี้ครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับเราจะมาเปิดรถคันนี้เห็นบอกว่าคันนี้เนี่ยจัดเต็มแต่งเต็มและที่สำคัญพร้อมขายซะด้วยอ่ะเดี๋ยวไปคุยกับเขาฮะเจ้าของรถคันนี้กัน สวัสดีคุณไป
ครับผมสวัสดีครับ
นี่คือทายาทรุ่น2ของอู่ทวี
ครับผม
แต่คันนี้ครับเห็นบอกว่าทำ
ทางที่อู่เริ่มต้นตั้งแต่โครง
กับมือเลย
body เปล่าเลยครับ GC3 4 ประตูนี่ก็แปลงเป็น 2 ประตู พื้นฐานคันนี้เริ่มต้นจาก GC3 ใส่ body part เป็นทรง WRC จะไม่ใช่ 22B WRC ซุ้มจะใหญ่กว่าแล้วก็สูงกว่าครับ ส่วนคันนี้ก็ใช้เวลาทำอยู่ 3 ปี
ทำไมมันนานขนาดนั้นนะ
อ๋อคุณพ่อเป็นคนทำความพวกเรื่องเกี่ยวกับ body part อะไรพวกนี้แปลง2ประตูเองทำไฟเบอร์เองอะไรเองหมดเลย ยกเว้นเรื่องสีครับ แล้วก็เก็บรายละเอียดมาเรื่อยๆเพิ่งจะเสร็จเมื่อประมาณปลายปีที่แล้วอะครับ
รถคุณไปนะฮะแต่ว่าคุณไปบอกว่าคนทำคือคุณพ่อของพี่ทวีนะฮะ
ครับ ครับผม คันนี้เป็นเครื่อง บล็อกเป็นของ 2,000 ครับ เรามาขยายทำ liner
ครับ
เป็นเครื่อง 2,500 ครับ เปลี่ยนข้อเหวี่ยง เปลี่ยนลูกสูบ แล้วก็เปลี่ยนก้านสูบนะครับ modify ก็มี camshaft วาล์วอะไรต่างๆเนี่ยครับผมครับ ส่วนเครื่องยนต์แล้วก็ ทำจัดวางอุปกรณ์ต่างๆ ในทางอู่เป็นคนทำเองหมดเลยครับ เราสามารถสร้างขา bracket ต่างๆ ต้องย้ายตำแหน่งการติดตั้งหมดครับ ทำที่นี่หมดเลยครับทำเองหมด ส่วนสีอะไรต่างๆ พวกนี้นะครับ อุปกรณ์พวกนี้จะมีร้านที่เขารับทำอยู่ครับ ส่งให้เขาทำอีกทีหนึงเครื่องตัวนี้เนี่ยเป็นฝาสูบของรุ่นใหม่ แต่ท่อไอดีตรงนี้จะเป็นเวอร์ชัน1ไม่สามารถเอามาใส่กันได้เลย
อ๋อ
เราสามารถ modify ยืด แล้วทำ bracket adapter ต่อข้างล่างอีกที เพื่อสามารถใส่กับท่อไอดีตัวนี้ได้ ที่ใส่เพิ่มเราต้องย้ายครับ เอาปั๊ม power ที่มันเล็กกว่าเนี่ยไปไว้ซ่อนอยู่ด้านใต้ตรงนี้ ไม่งั้นไม่สามารถจะใส่ลิงก์มาข้างหน้าได้
เครื่องต้องบอกว่าสวยงามแล้วก็มีเอกลักษณ์ของทางอู่ทวีนะพยายามถามหาความลับว่ามีเคล็ดลับการปรับจูนเครื่องยังไงคุณไปเห็นบอกว่าเป็นความลับใช่ไหม
เนี่ยครับ นี่ อ๋อนิดหน่อยครับนิดหน่อย ถ้าอยากรู้ต้องซื้อไปรื้อดูครับ ไม่มีหมกเม็ดแน่นอนนะครับ
เครื่องยนต์เป็นยังไงบ้างครับตัวนี้
ขยายความจุไป 2,500 แคมมีอะไรครบหมดแล้ว พร้อมซิ่งครับ พร้อมขายด้วย แรงม้าอยู่ประมาณ 400 กว่า 400 กว่าม้าถึง 500 โดยประมาณครับ เพราะว่ายังไม่เคยได้ไปขึ้น dyno เลย ตั้งแต่ทำเสร็จมาพอจูนเสร็จก็ จอดอย่างเดียวเลยครับ
ว่าแล้วเดี๋ยวขอเข้าไปลองนั่งดูหน่อย
ได้เชิญเลยครับ ขึ้นลงง่ายครับไม่ยาก
เออ โอ้โหเป็นเบาะ bucket seat พอดีเลย
คอนโซลเอามาจากตั้งแต่ปี 2000 ครับใน body ตากลมเหี่ยวหมูแต่คันนี้เป็นตัวปี
อืม
2006
ครับ
คอนโซลเต็มมาจาก body หมู เพราะว่าความรู้สึกว่ามันดูใหม่กว่าน่าขับกว่า
ด้านในเนี่ยคือทุกอย่างแต่งเหมือนรถทำเหมือนรถแข่งจริงๆใช่ไหม
ไม่เหมือนครับใกล้เคียง เพราะว่าถ้าเป็นรถแข่งจริงๆ roll bar ไขว้ตรงนี้จะสูงมากครับ นี้ผมก็เลยทำให้มัน slope ต่ำลงมาอีก แล้ว roll bar ก็ไม่ได้ไขว้เยอะเหมือนรถแข่งจริง
เห็นกุญแจอยู่ตรงนี้นะฮะคุณไป
ๆ ลองสตาร์ทดูได้ฟังเสียงดูครับ
สตาร์ทซะหน่อยไหม สตาร์ทได้เลยนะฮะ
ครับผม
เป็นไง เห็นบอกว่า ขายด้วยแสดงว่า ทำมาเนี่ยก็อาจจะใช้งานเองด้วยเผื่อขายด้วย
ทำมานี่จุดประสงค์หลักๆเลยคันนี้ทำมาเพื่อขายเลยครับ
เอาเหรอครับ
ใช่ เพราะว่ามีอีกคันหนึ่งอยู่แล้ว
โอ้โหไหนไหนพูดมาถึงขนาดนี้เนี่ยก็เลยต้องถามทีฮะว่าใช้เวลาทำ3 ปี
ครับทำเพราะเอาตรงๆเลยคุณพ่อชอบทำเป็นคนชอบทำรถ
อ่า คุณพี่ทวี
ใช่เริ่มต้นตั้งแต่โครงโอ้โหยิ่งชอบเลย
อ่า
ยิ่งบอกว่ามีโปรเจกต์อยากให้ทำออกมาแนวนี้ชอบทำเลยครับ
ทีนี้ถ้าจะขายนะฮะถ้าจะขายก็บอกราคาตรงนี้เลยถามเซียนก่อนซิ่งเป็นโฉม
<laughs>
WRC น่าจะไปปลาย
ช่วงปี 99 2000 ครับใช่
9 9 9 2000 แล้ว
อันนี้ยังเป็นหางหลังยังเป็นปี 97 อยู่
อ๋อถ้าใครดูรายละเอียดเป๊ะๆอาจจะมาท้วงเฮ้ยไม่
ครับ
อันอาจจะไม่ได้ขนาดนั้นโดยรวมเนี่ย
<laughs> ครับ
สุดๆเลยก็เลยถามราคาแหมเจ้าตัวก็ยึกยักไม่บอกราคาสักที
ขับไปไหนไม่เหมือนใครแน่นอนครับ
อ่า
พร้อมซิ่งทุกอย่างครับ
สรุปว่า
2.3 ล้านมารับขับกลับบ้านได้เลย
2.3 ล้าน ไอตัวนี้ที่บอกว่าเป็นตัวปีไหนนะ
หางหลังยังเป็นปี
นี่
97 ครับ ไม่อยากเจาะโป่งครับ ก็เลยย้ายมาข้างหลังดีกว่า
อันมีกล่องอะไรบ้างครับเนี่ย
อันนี้กล่องแบตครับ
อ๋อแบตก็จะมีอยู่ข้างหลัง
ใช่แบตอยู่ข้างหลังครับ ดันลงได้
โอเคครับจัดไปถ้าใครสนใจนะเดี๋ยวขึ้นเบอร์ให้นะฮะวันนี้มาถึงอู่ทวีอู่ที่รับจบครบทุกเรื่อง
นี่ ครับผม
ซูบารุโดยเฉพาะ Impreza
บอลลู โดยเฉพาะ ทุกรุ่นเลยครับไม่ว่า
ทุกรุ่นนะ
Forester XV Legacy
ได้หมดนะ
ได้หมดเลยครับ
อ่ะใครสนใจ2,300,000 บาทนี้ขอบคุณคุณไปฮะแห่งอู่ทวีมากครับซูบารุนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวตอนหน้ามาอยู่ที่อู่ทั้งทีเดี๋ยวตอนหน้าต้องถามก่อนเมื่อกี้เห็นพูดถึงว่ารถเดิมๆรถซูบารุที่ปัจจุบันเนี่ยเขานิยมทำอะไรกันกับซูบารุบ้างอ่ะเดี๋ยว
ได้ครับ สวัสดีครับ ได้
EP หน้ามาเจอกันวันนี้ลาแล้วครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ด้วย Tonkit360 ถามเซียนก่อนซิ่ง ตอนนี้ผมมีอยู่3อะขาดไป2 ล้านไป